สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ ช่อง ANO Story วันนี้เราจะไป road trip กันนะครับ ไปคนเดียวด้วยคันเดียวด้วยครับ ก็เราจะไปเส้นทางเพชรบูรณ์กันนะครับ แล้วเราจะไปค้างแรมกันที่ภูทับเบิกนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวเราไปดูเส้นทางพร้อมกันเลยนะครับ ก่อนที่จะถึงภูทับเบิกนะครับ Let's go ตอนนี้เราก็ถึงหนองแคกันแล้วนะครับ อยู่จังหวัดสระบุรีก็เดี๋ยวผมจะพักรถสัก10 นาทีก็จะเดินไปเซเว่นไปหาอะไรกินรองท้องครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปเติมน้ำมันกันด้วยก่อนที่จะออกไปต่อ ตอนนี้เราก็กินอิ่มแล้วนะครับรองท้องด้วยขนมปังเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเติมน้ำมันแล้วก็ลุยต่อไปเพชรบูรณ์กันครับ แก๊ส95เต็มถังครับ ก็รอบนี้เราเติมไปที่310 บาทนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่แยกพุแคนะครับ ตรงไปทางนู้นไปลพบุรีนะครับ ส่วนไปทางนี้ไปเพชรบูรณ์นะครับตอนนี้เราก็ถึงสี่แยกหนองไผ่กันแล้วนะครับ อยู่จังหวัดเพชรบูรณ์ จากตรงนี้ไปถึงตัวเมืองอีกประมาณ 60 กิโลนะครับ หลังจากที่ผมขับรถมาตั้งแต่ 9 โมงเช้าครับ นี่ก็บ่าย 2 โมงแล้ว ก็จะถึงตัวเมืองเพชรบูรณ์แล้วครับ ตอนนี้อีกประมาณ 25 กิโลครับ ถึงตัวเมืองเพชรบูรณ์ แต่จากตัวเมืองเพชรบูรณ์นะครับ ไปยังภูทับเบิกอีกประมาณ 70 กว่ากิโลครับ ถ้าจากแมปเลยอ่ะ นี่ ก็เท่ากับว่าผมอาจจะถึงตัวภูทับเบิกนะ ประมาณบ่าย 3 โมงครึ่งถึงบ่าย 4 โมง ก็เดี๋ยวผมขอพักรถสักแป๊บหนึ่งนะครับ บวกกับร้อนด้วยครับ ตัวผมเองอะร้อน แล้วเดี๋ยวเราพักเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะลุยกันต่อครับ ไปครับ ไปลุยภูทับเบิกกันต่อครับ ตอนนี้ก็บ่าย 2 โมงแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่สี่แยกอาเซียนแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าเลี้ยวซ้ายไปนะครับ มันจะไปภูทับเบิกแล้วก็วัดผาซ่อนแก้วครับ เดี๋ยวผมจะไปทางขวาเพื่อที่จะไปเติมน้ำมันก่อนนะครับ น้ำมันผมใกล้จะหมดละ เติมกันไว้ครับ เดี๋ยวเราขึ้นภูทับเบิกแล้วเดี๋ยวมันจะไม่มีปั๊ม เติมน้ำมันรอบที่2ก่อนขึ้นภูทับเบิกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ารอบที่2อ่ะเราจะเติมกันกี่บาท น้ำมันรอบที่2นะครับ ก็ค่าใช้จ่าย260 บาทนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปสรุปกันอีกทีตอนจบทริปนะครับว่า เราเติมน้ำมันกับ benelli 300 ไปกี่บาทนะ มุ่งหน้าสู่ภูทับเบิกครับ นู่นข้างหน้าผมที่เห็นเป็นสันเขาสูงๆนะครับ ก็คือภูทับเบิกนะครับ จากหลักกิโลที่บอกนะครับ ก็อีกประมาณ 15 กิโลครับ จะถึงยอดภูทับเบิกนะครับ รถผมก็ยังขึ้นชิวๆอยู่นะครับ ช่วงนี้ ข้างหน้านู้นนะครับ สูงๆนู่นคือยอดนะครับ ยอดภูทับเบิกนู่น รถที่วิ่งลงมานะครับ ที่ผ่านผมอะคือผมได้กลิ่นเบรกไหม้แทบทุกคันเลยอะ เดี๋ยวเราจะขึ้นภูทับเบิกกันต่อนะครับ กับเส้นทางตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นวิวด้านหน้าของผมนะครับ ไปลุยกันต่อ ตรงนี้ก็เป็นจุดพักรถบนภูทับเบิกนะครับ มองลงไปนี่ก็จะเป็น โค้งขึ้นโค้งลงนะครับ ตรงนี้ แล้วด้านนี้ก็จะเป็นหุบเขาครับ พอดีว่ามันหมอกหรือว่าควันก็ไม่รู้ครับ มัน มองวิวเลยไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับ ส่วนข้างหน้าผมนี้ก็เป็นเหวครับ ตรงนี้ นี่นะครับ ก็วิวบนภูทับเบิกส่วนหนึ่งนะครับ ผมยังไม่ได้ขึ้นไป ตรงยอดเลยนะครับ ยอดที่สูงที่สุด อันนี้ก็เป็นวิวระหว่างทางนะครับ นี่ก็ช่วงเวลาประมาณ 4 โมงละ เรายังไม่มีที่พักกันเลย แล้วเดี๋ยว ผมจะมุ่งหน้าไปที่ผาหัวสิงห์ครับ เดี๋ยวเราจะไปกางเต็นท์กันตรงนั้น ไม่รู้จะเต็มหรือเปล่า ก็ฝากวิวตรงนี้ไว้นะครับ ตรงนี้ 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 ตอนนี้เราก็ถึงตลาด ตอนนี้เราก็อยู่กันบนจุดชมวิวภูทับเบิกครับ หรือว่าจุดสูงสุดนะครับ ข้างบนนี้ก็จะมีตลาดด้วยนะครับ แล้วก็จะมีรีสอร์ทเยอะมากเลย นี่ ข้างล่างนะครับ ก็จะเป็นลานกางเต็นท์นะครับ แต่เต็นท์เขามีให้อยู่แล้วครับ ผมไม่รู้ว่าเขาคิดราคายังไงนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเก็บบรรยากาศข้างบนนี้ให้ดูนะครับ ตอนนี้เราก็เก็บวิดีโอของจุดชมวิวภูทับเบิกนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปกางเต็นท์กันที่ผาหัวสิงห์นะครับ ไม่รู้ว่าจะเต็มหรือเปล่า ก็เดี๋ยวลองไปดูกันนะครับ ตอนนี้ก็เวลา 4:30 ละ ก็ไปกันครับผาหัวสิงห์บนจุดชมวิวนะครับ ก็จะมีร้านขายของเยอะเลยครับ ข้างบนนะ แล้วก็มีลานกางเต็นท์นะครับ ข้างบน แต่เมื่อกี้รู้สึกว่าพี่ที่เขามากางนะครับ เขาไปถามมาแล้ว เขาบอกว่าเต็มนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองไปดูที่ผาหัวสิงห์นะครับ ถ้ามันเต็มก็คงไปที่อื่นนะครับ ก็ไปหาเอาดาบหน้านะครับพี่ครับ ไอ้ผาหัวสิงห์ที่เขากางเต็นท์กันลูกไหนอ่ะ ใช่อันนี้ไหมอะ
ตั้งแต่ลูกนี้เป็นต้นไปครับผมมันจะมีลูกข้างบนนี้ก็ได้แต่ลมจะแรงหน่อยนะครับ
อ๋อ
แล้วก็จะมีมันจะเป็นภูเขาเล็กๆตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วก็มันจะมีรอบๆอีกทีหนึ่ง
ไอ้ที่เขารีวิวกันก็ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ที่เขารีวิวแล้วเห็นมุมเป็นผาใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
ขึ้นตรงนี้ครับแต่ว่าผาอยู่ตรงนู้นแต่ว่าเอารถลงไปลำบากหน่อยนะครับ
อ๋อแต่คือจุดกางเต็นท์มันมีให้เลือกหลายจุด
ใช่ครับเดี๋ยวเอาไปจอดแถวนี้ก่อนก็ได้เดี๋ยวผมก็จะเดินลงไปดูเหมือนกัน
อ๋อครับผม
ครับไปจอดตรงแถวนั้นก่อนก็ได้ครับไปดูให้เพื่อนเหมือนกัน
<laughs> ครับ
ครับ
ข้างหน้าผมก็คือผาหัวสิงห์นะครับ ก็เดี๋ยวตรงนี้ครับจะเป็นจุดที่ผมจะตั้งเต็นท์คืนนี้ เดี๋ยวผมไปติดต่อกันครับว่าต้องไปหาใครนะครับ นี่บนนี้ ไปกางเต็นท์กัน ตอนนี้นะครับเราก็กางเต็นท์กันตรงนี้นะครับ แล้ววิวด้านหน้านะครับเป็นวิวผาหัวสิงห์ และนี่ก็เป็นบรรยากาศช่วงพระอาทิตย์ตกนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 5:40 น.นะครับ เดี๋ยวผมจะ ไปเก็บบรรยากาศตรงยอดหัวสิงห์ให้ดูนะครับว่า ถ่ายรูปตรงนั้นจะได้ วิดีโอแบบไหนบ้างครับ
มากับอะไรอะพี่ มอไซค์ มาจากไหนน่ะ พอๆกัน รถอะไร
นี่ก็เป็นหน้าผาบนยอด ผาหัวสิงห์นะครับ โคตรยืนตรงริมเลยเนี่ยที่เขาทำราวกันตกไว้อะ โคตรเสียว อากาศเย็นมากครับตอนนี้ คืนนี้ไม่รู้จะกี่องศานี่ นี่วน นี่ก็ผาครับเนี่ยคือลงไปนี่คือเหวเลยนะเนี่ย ตอนนี้ก็ประมาณ สองทุ่มครึ่ง แล้วนะครับ เนื่องจากข้างนอกอะมันหนาวหนาวมากๆครับ ดูดิ นี่ด้านนอกนะ หนาวจัดอะผมก็ไม่รู้ว่ามันกี่องศานะ เดี๋ยวเอาโทรศัพท์มาดูก่อนว่าอุณหภูมิเฉลี่ยกี่องศานะ ก็ประมาณ 14-15 ครับตอนนี้ แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะตรงหรือเปล่านะ ข้างนอกโอ้โหยังเย็นอะแล้วน้ำค้างมันแรงด้วยแหละ ผมก็เลยหนีเข้ามาในเต็นท์นะครับ พอเข้ามาในเต็นท์นะ คือลมอะ มันพัดข้างนอกอะมันเลยทำให้อากาศมันเย็นขึ้น แต่พอเข้ามาในเต็นท์นะครับ คือ อุณหภูมิปกติเลย เต็นท์แบบเคชัวมันดีมากอะครับ กับอากาศหนาวอะ โคตรดีอะ <laughs> เข้ามาแล้วแบบใส่เสื้อกันหนาวอีกตัวหนึ่งแบบยังอุ่นเลยครับ ก็พออยู่ได้ครับ ยังไม่ต้องถึงกับห่มผ้าห่มนะ ก็เดี๋ยวตอนนี้มันยังไม่มีอะไรทำ <laughs> อีกสักพักหนึ่งก็คงจะรีบๆนอนแล้วแหละ พรุ่งนี้จะได้เดินทางกันต่อครับ แต่เช้าจะได้ไม่ต้องตื่นสาย แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีตอนเช้านะครับ ตอนนี้ก็ 7 โมงเช้าแล้วนะครับทุกคน นี่ครับบรรยากาศช่วงเช้าของ จุดกลางเต็นท์ผาหัวสิงห์นะครับ บนภูทับเบิก ตรงนี้ก็เป็นเต็นท์ที่ผมนอนเมื่อคืน ด้านหน้าก็เป็นวิวผาหัวสิงห์ และนี่ครับพระอาทิตย์กำลังขึ้นครับ 7 โมงเช้าละ เดี๋ยวผมจะไปอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันก่อน ตอนนี้ก็ประมาณ 7:30 แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเก็บเต็นท์แล้วก็เดี๋ยวจะขับรถมอไซค์ขึ้นไปบนอุทยานภูหินร่องกล้านะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศที่อุทยานภูหินร่องกล้ากันนะครับ ว่า บรรยากาศระหว่างทางเป็นยังไงบ้าง Let's go เราก็กำลังจะขับเข้าไปในอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้ากันนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะครับ
ญาตค่าบริการตรงนี้นะครับ
ครับ เท่าไหร่ครับ
60ครับ
นี่นะครับค่าเข้า60 บาทนะครับอุทยานภูหินร่องกล้า นี่ก็เป็นเส้นทางภายในอุทยานภูหินร่องกล้านะครับ อากาศรู้สึกว่าเย็นมากเลยครับตอนนี้ ตอนนี้เราก็กำลังจะเข้าบ้านร่องกล้านะครับเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าข้างในนี้มีหมู่บ้าน มอไซค์จอดไหนครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่บ้านภูร่องกล้านะครับ มาดูดอกซากุระบานกันที่นี่นะครับ ก็บรรยากาศบนนี้นะครับ ก็มีร้านค้าครับของชาวบ้าน ที่เอาของมาขายกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูดอกซากุระกันนะ อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ เดี๋ยวเดินเข้าไปก่อนครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะออกจากหมู่บ้านล่องกล้ากันนะครับ เพื่อที่จะไป ภูหินร่องกล้า ที่หมู่บ้านล่องกล้านะครับ ก็จะมีทางขึ้นไปภูลมโลนะครับ แต่ทางขึ้นไปภูลมโลจากหมู่บ้านไปประมาณ7กิโลนะครับ จากที่ผมสอบถามชาวบ้าน แต่ การที่จะขึ้นไป ต้องขึ้นไปกับรถเจ้าหน้าที่หรือว่ารถนำทางขึ้นไปอย่างเดียวเลยนะครับ คือเราจะขับรถขึ้นไปเองกับขับมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปเองเขาไม่อนุญาตนะครับ ก็มีเท่านี้นะครับ ที่หมู่บ้านล่องกล้า ที่นี่นะครับก็จะมีผาติดๆกันเลยครับ เดี๋ยวผมเก็บรูปขึ้นให้ดูนะครับ ว่ามีผาอะไรบ้าง ผมก็จำไม่หมดนะครับ รู้สึกเกือบ10ผาครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปถ่ายวิดีโอตรงอื่นต่อนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็กำลังเดินอยู่บนเส้นทางศึกษาธรรมชาติที่จะไป ดูจุดชมวิวผาชูธงแล้วก็ ลานหินปุ่มนะครับ เส้นทางศึกษาธรรมชาติของที่นี่ก็คือ ระยะทางไปกลับประมาณ3กิโลบวกๆนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจ เห็นเขาบอกว่าใช้เวลาเดินประมาณ ชั่วโมงครึ่ง ก็เดี๋ยวเราจะไปดูภาพบรรยากาศ ที่นี่กันนะครับว่ามันจะเป็นยังไง ขับมอไซค์มาอยู่ดีมาเดินเฉยเลยไป ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ลานหินปุ่มนะครับ ก็เดี๋ยวผมเก็บบรรยากาศและวิดีโอตรงนี้ให้ดูไปละ เดี๋ยวเราก็จะเดินต่อไปยังผาชูธงนะครับ Let's go ไปยังผาชูธงกันนะครับ เส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติของลานหินปุ่มนะครับ ก็จะเดินลัดเลาะไปตาม ภูเขาครับ แล้วก็หน้าผาหิน ทางเดินก็ไม่ได้โหดมากนะครับ ไม่ค่อยเหนื่อย แล้วก็ไม่ชันเท่าไหร่ ก็ระยะทางประมาณ3กิโลกว่าๆ ตอนนี้ผมเดินแค่ครึ่งชั่วโมงก็ เลยครึ่งทางละ คิดว่าคงจะจบที่1ชั่วโมงนะครับ ไป เดินทางกันต่อนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศแถวๆจุดชมวิวลานหินปุ่มนะครับ นี่ข้างล่างไปก็เป็นผาเลย นี่ครับฝั่งทางนู้นน่าจะเป็นจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ที่เห็นข้างหน้าเราก็คือผาชูธงนะครับ นี่ ข้างบนมันมีธงนะครับ แล้วมันก็ มีชะงอยแหลมๆจี้ไป บนฟ้านะครับ ก็ตรงนี้น่าจะเกือบสุดท้ายแล้วก่อนที่จะออก นี่ก็เป็นบรรยากาศตรงจุดผาชูธงนะครับ นี่ รอบๆรอบๆหมุนหมุนหมุน วิวข้างหน้าผมก็จะเป็นหน้าผาลงไป มองไปยันข้างล่างเลยนะครับ จุดตรงนี้จากระดับน้ำทะเลก็ 1,300 เมตร แล้วเดี๋ยวเราก็จะเดินกลับกัน ตอนนี้นะครับ เราก็กำลังจะเดินกลับไปยังที่จอดรถเรานะครับ ที่ต่อไปผมว่าจะไปดูใบเมเปิ้ลสีแดงนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ตอนนี้เราก็เที่ยวบนอุทยานแห่งชาติภูหินร่มเกล้า กัน ไปหลายจุดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวนี่ก็บ่าย 2 โมงแล้ว เดี๋ยวผมจะกลับ นนทบุรีแล้ว ไม่รู้จะถึงกี่โมงก็คลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับทุกคน ขอบคุณครับ แล้วเราก็ได้ของฝากไปให้คุณน้ำทิพย์นะครับ คือสตรอเบอรี่ยักษ์นะครับ กล่องละ150 บาท ลูกอย่างใหญ่ครับ กลับนนทบุรีกันดีกว่า